ขยี้อนิเมะขอเสนอสัประยุทธ์ทะลุฟ้าภาคทวีปมัชฉิมตอนที่สามร้อยหกสิบเอ็ดสายตาเสี่ยวเหยียนกวาดสำรวจบนวัตถุหน้าตาคล้ายรังแมลงหลังจากนั้นก็เลื่อนสายตาออกมาตอนนี้เขามีเวลาให้ผ่านไม่มากแล้ว ผนังผลึกตรงนี้เหมือนจะแข็งแกร่งเป็นพิเศษและสีสันก็เข้มกว่าผนังในช่วงแรก เสี่ยวเหยียนทำหน้าครุ่นคิดหลังจากนั้นก็สูดหายใจเฮือกหนึ่งพร้อมกับประสานร่างกับมังกรไฟหมัดขวาต่อยออกไปอย่างแรงหมัดขวาของเสี่ยวเหยียนที่บวกกับไฟวิเศษจากนั้นก็ต่อยออกไปอย่างสุดกำลัง ทันใดนั้นก็เกิดเสียงดังกึกก้องพลังงานมากมายกระจายออกมาจากหมัดของเสี่ยวเหยียนทำให้อุโมงค์แห่งนี้เกิดการสั่นสะเทือนอย่างรุนแรงและภายใต้สายตาของทุกคนที่จ้องมองมานั้นผนังก็เกิดรอยแตกมากมายหลังจากนั้นก็เกิดการระเบิดต่อหน้าต่อตาทุกคนพวกเขาตอนนี้ตื่นเต้นมากและในพริบตาที่ผนังผลึกแตกออกเสี่ยวเหยียนก็ยื่นมือคว้าไปที่เศษผลึกที่กระเด็นออกมานั้นวัตถุนี้มีความเย็นคล้ายกับหยก เสี่ยวเหยียนในเวลานี้ยังไม่มีเวลาตรวจดูจึงเก็บลงแหวนบรรจุไปก่อนไปกันได้แล้วหลังจากผนังนั้นถูกทำลายแล้วเสี่ยวเหยียนเองก็ไม่รอช้าพุ่งทะยานออกไปพวกกูชิงหยางที่ใส่ตีนหมารออยู่แล้วก็วิ่งไปทางอุโมงค์ที่เสี่ยวเหยียนสร้างขึ้น เสี่ยวเหยียนเร่งความเร็วเต็มสูบหลังจากนั้นไม่นานเขาก็โผล่ออกมาจากในอุโมงค์ตอนนี้แผ่นดินสีเทาปรากฏอยู่ตรงหน้าของเขาแล้วแผ่นดินผืนนี้นับว่ากว้างใหญ่ไพศาลมองไปแล้วถึงกับมองไม่เห็นสุดทางที่นี่ปราศจากหมอกพลังงานแต่ขณะที่เท้าของพวกเสี่ยวเหยียนเหยียบลงไปยังสถานที่แห่งนี้กลับรู้สึกว่าพลังงานบริสุทธิ์เข้มข้นมากมายเข้าสู่ในกายของเขา การค้นพบนี้ทำให้พวกเขาเองก็แปลกใจ ตามด้วยใบหน้าฉายแววความดีใจที่สุดจะระงับ สุสานสวรรค์ชั้นที่สามเหนือกว่าสองชั้นแรกอย่างเทียบกันไม่ติด ต่อให้พวกเขาไม่ต้องไปหาเมล็ดพลังงานเพียงแค่ฝึกยานอยู่ที่นี่พวกเขาก็จะได้รับผลลัพธ์ที่มากมายมหาศาลที่นี่ก็คือชั้นที่สามของสุสานสวรรค์ตอนนี้คนทั้งกลุ่มนั้นมองรอบกายพร้อมกับดีใจที่พวกเขาสามารถรอดจากความตายมาได้อย่างหวุดหวิดในจังหวะที่ทุกคนเนี่ยกำลังดีใจม่านแสงขนาดใหญ่นั้นกลับมีเสียงบางอย่างดังออกมาเซียวเหยียนตอนนี้ตกใจมากจังหวะที่พวกเซียวเหยียนเนี่ยถอยหลังอุโมงค์ที่เพิ่งถูกทำลายนั้น ก็มีคลื่นสีขาวกำลังทยอยกันออกมาอย่างมากมายแมลงเขมือบพวกมันไล่ตามออกมาด้วย กูชิงหยางนั้นพูดออกมาด้วยใบหน้าที่เปลี่ยนไป คลื่นแมลงมากมายแต่ทว่าในจังหวะที่คลื่นแมลงเหล่านั้นกำลังจะฝ่าออกมาล่างกับหยุดกึกพร้อมกับหยุดกึกหลังจากนั้นก็แปรสภาพกลายเป็นผงแป้งต่อหน้าต่อตาพวกเสี่ยวเหยียนเวลาเพียงหนึ่งนาทีเท่านั้นแมลงเขมือบที่ไม่กลัวความตายมากมายเนี่ยก็ออกมาจากอุโมงค์แบบไม่ขาดสายแต่เมื่อพวกมันพ้นจากม่านแสงออกมาได้ไม่นานก็เหมือนกับถูกพลังงานอะไรบางอย่างสกัดเอาไว้ทำให้พวกมันเหล่านั้นกลายเป็นผงแป้งและผงแป้งเหล่านั้นก็มีขนาดใหญ่เป็นภูเขาและตอนนี้ แมลงเขมือบพวกนี้กำลังทำอะไรกันอยู่ พวกเสี่ยวเหยียนพอเห็นแบบนี้ก็รู้สึกแปลกใจแมลงเขมือบเหล่านั้นทำไมถึงได้โผล่ออกมาแบบไม่หยุดยั้ง หรือพวกมันไม่อยากให้พวกเรารอดชีวิตออกมาคนผู้หนึ่งในกลุ่มนั้นพูดออกมา ไม่อยากให้พวกเราหนีรอดก็ไม่น่าถึงขั้นพลีชีพนี่เป็นการฆ่าตัวตายชัดๆและยังเป็นการฆ่าตัวตายที่ไร้ค่าด้วยกูชิงหยางพูดขึ้นมาในขณะที่ทุกคนเนี่ยกำลังสงสัยเสี่ยวเหยียนก็นึกขึ้นมาได้ว่าเขาหยิบอะไรบางอย่างออกมาหรือว่าจะเกี่ยวข้องกับของสิ่งนั้นการบุกโจมตีอย่างวิบากกรรมนั้นของเหล่าแมลงเขมือบกินเวลาเกือบสิบนาทีและตอนนี้ผงแป้งมากมายก็หนาจนสามารถปกปิดผนังผลึกได้แล้วแต่ดีที่การสังเวยชีวิตนั้นไม่ได้ดำเนินต่อไปหลังจากแมลงเขมือบเหล่านั้นตายเป็นจำนวนมากระดับความเร็วของการบุกโจมตีก็น้อยลงไปจนกระทั่งยุติลงชัดเจนว่าการฆ่าตัวตายที่ไร้ความหมายนี้ทำให้พวกมันเหล่านั้นเลือกจะยอมแพ้ในที่สุดไปกันเถิดพอเห็นว่าฝูงแมลงเหล่านั้นกลับเข้าไปในผนังผลึกแล้วกูชิงหยางก็พูดเสี่ยวเหยียนก็ได้สติกลับมาพร้อมกับมองไปรอบๆเพราะเขาพบว่าพวกขุนยาสองคนนั้นแอบหนีไปแล้วในตอนที่ทุกคนกำลังตื่นตะลึงกับการฆ่าตัวตายของแมลงเขมือบสองคนนี้เจ้าเล่ห์จริงๆควินเอ๋อสังเกตเห็นเหมือนกันแล้วก็พูดขึ้น เฮ้อเฮ้อสหายเสี่ยวเหยียนครั้งนี้โชคดีที่มีเจ้าในเมื่อถึงชั้นที่สามแล้วเช่นนั้นเราสองคนต้องขอตัวไปเสาะหาสถานที่ฝึกเหมาะๆสักแห่งจากนั้นรอคอยวันเวลาสามปีผ่านไป หัวเซียนประสานมือต่อเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนเห็นแบบนั้นก็ประสานมือตอบ เช่นนั้นก็ขออวยพรให้พี่หัวเซียนสะดวกราบรื่นตลอดการเดินทางแล้วพบกันใหม่เมื่อครบกำหนดสามปีหัวเซียนพูดออกมาจากนั้นหัวจื้อก็หมุนกายทะยานตามไป หลังจากหัวเซียนไปแล้วคนทั้งสี่ไม่ว่าจะเป็นคนจากตระกูลสื่อตระกูลเหลยก็อำลาเสี่ยวเหยียนและจากไปเหมือนกันส่วนพวกเยาซิงจีกับมองเสี่ยวเหยียนแวบหนึ่งหลังจากนั้นก็หมุนตัวจากไปโดยที่ไม่พูดอะไรกับเสี่ยวเหยียนสักคำ เวลาไม่กี่นาทีเหล่าบรรดาผู้คนก็จากไปจนเกือบหมดแล้ว เหลือแค่พวกเสี่ยวเหยียนเสี่ยวเหยียนพวกเจ้าจะไปที่ไหนกันกูชิงหยางพูดขึ้น พวกเราจะไปที่ใดพี่ใหญ่ชิงหยางยังไม่ทราบหรอกหรือควินเอ๋อเองก็พูดขึ้นมา พอได้ยินแบบนั้นกูชิงหยางก็มองหน้าเสี่ยวเหยียนเจ้าไปสุสานของเสี่ยวเกวียนจริงด้วยที่นั่นอยู่ตรงส่วนลึกของสุสานสวรรค์ตรงนั้นมีร่างพลังงานระดับแปดระดับเก้ามากมายถ้าเจอหนึ่งหรือสองร่างยังพอสู้ได้แต่ถ้าเจอมาเป็นกองทัพรับรองว่าจะมีอันตรายอย่างมากหนำซ้ำที่นั่นยังอาจมีร่างพลังงานระดับเทพยุทธ์ด้วยถ้าบังเอิญเจอเข้ามีแต่ตายสถานเดียวเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนี้ก็เลยพูดว่าข้ารู้แล้ว พอเห็นว่าเสี่ยวเหยียนไม่มีท่าทีว่าจะล้มเลิกความตั้งใจนั้นกูชิงหยางเองก็หมดปัญญาก็เลยพูดกับบุรุษชุดเงินกับกูเจิ้นว่าพวกเจ้ามีแผนอย่างไรกันเสาะหาสถานที่ฝึกสักแห่งแล้วรอให้ครบกำหนดสามปีเหมือนข้าหรือไม่ เจ้าคิดว่าเป็นไปได้หรือก่อนเข้ามาผู้อาวุโสธงเกวียนมีคำสั่งให้ข้าคุ้มครองควินเอ๋อข้าคิดว่าคงไม่ใช่ข้าคนเดียวที่ได้รับคำสั่งนี้มากูเจิ้นพูดขึ้นข้าก็ด้วยบุรุษชุดเงินพูดขึ้นจากนั้นก็มองเสี่ยวเหยียนยังไม่ได้แนะนำตัวเลยกูหวาขุนพลรองแห่งกองทัพพยับหมอกในอดีตไม่เคยเข้าใจไฉนควินเอ๋อจึงยึดมั่นในตัวเจ้าไม่เปลี่ยนแปลงตอนนี้เหมือนจะได้คำตอบแล้วข้าก็ได้รับคำสั่งมาเหมือนกันบุรุษร่างบึกบึนกู้สิงขุนพลสามแห่งกองทัพพยับหมอกเมื่อคู่ต้องขอบใจเจ้ามากเสี่ยวเหยียนได้ยินแบบนั้นก็คำนับพวกกูชิงหยางคนที่อยู่ที่นี่เกือบทั้งหมดไม่มีใครเป็นศัตรูกับเขาโดยเฉพาะหลังจากฝ่าด่านม่านแสงพลังงานมาได้พวกเขายิ่งเป็นมิตรกับเสี่ยวเหยียนมากขึ้น ดูท่าคงเหมือนกันหมดเช่นนั้นก็ไปด้วยกันแล้วกันพวกเราหลายคนร่วมแรงกันตราบใดที่ไม่เจอร่างพลังงานระดับเทพยุทธ์น่าจะไม่มีเหตุร้ายแรงอะไรเกิดขึ้นแต่ท้ายสุดแล้วจะเข้าสู่ศาลของเสี่ยวเกียนได้หรือไม่ต้องขึ้นอยู่กับตัวเจ้าเองแล้วที่นั่นคนตระกูลกู่เคยมีผู้แก่งกล้าไปเยือนมาแล้วแต่ไม่ว่าจะใช้ออกด้วยวิธีการใดล้วนหมดปัญญาเข้าไปได้ฉะนั้นเจ้าต้องเตรียมใจไว้บ้างบางทีบรรพชนของเจ้าคงไม่อยากให้ผู้ใดเข้าไปรบกวนการพักผ่อนของเขาได้ยินแบบนั้นเสี่ยวเหยียนก็เลยพูดว่าลางสังหรณ์บอกข้าว่าข้าน่าจะมีดอกผลอยู่บ้าง ขอให้เป็นแบบนั้น กูชิงหยางไม่ถือสาขอกับมองแผ่นดินสีเทาและพูดว่าพวกเราออกเดินทางเถิดสุสานสวรรค์ชั้นที่สามข้ากับอยากเห็นเหมือนกันที่แท้มีอันตรายถึงระดับใดได้ไปกันเถิดเสี่ยวเหยียนหัวเราะออกมาหลังจากนั้นเสี่ยวเหยียนกับควินเอ๋อก็พุ่งทะยานไปด้วยกันโดยมีพวกกูชิงหยางตามไปติดๆด้านหลังของพวกเสี่ยวเหยียนนั้นมีเงาร่างสองคนปรากฏขึ้นมาก็คือพวกกูหยาพวกกูชิงหยางกับพวกเสี่ยวเหยียนไปด้วยกันแล้ว กูรี่พูดขึ้น ไปด้วยกันก็ดีถึงเวลาจะได้ไม่ต้องยุ่งยากกูหยาพยักหน้าเสี่ยวเหยียนเจอกันคราวหน้าก็คือเวลาแห่งการกำจัดพวกเจ้า เหนือแผ่นดินสีเทาอันไพศาลหมอกพลังงานจางๆล่องลอยตามแรงลมอันแผ่วพลิ้วโลกที่รุบรู่ให้ความรู้สึกลี้ลับพิศวงเป็นพิเศษ อยู่ในโลกที่เปี่ยววิเวกแบบนี้ราวกับว่าไร้ซึ่งกาลเวลาก็มิปานณที่แห่งหนึ่งในดินแดนผืนนี้เงาร่างมากมายนั่งขัดสมาธิอยู่รอบกองไฟพวกเขาเหล่านี้ก็คือพวกเสี่ยวเหยียนแต่ตอนนี้พวกเขาค่อนข้างจะทำอะไรแบบรอบคอบไม่ทำอะไรบูมบามเหมือนตอนอยู่ชั้นที่สองกับหนึ่งถ้าข้าเดาไม่ผิดตอนนี้พวกเราน่าจะอยู่ส่วนลึกของชั้นที่สามแล้วพรุ่งนี้ต้องเพิ่มความระมัดระวังมากขึ้นส่วนลึกของชั้นที่สามที่นั่นต่างหากที่เรียกว่าเขตอันตรายสูงสุดกูชิงหยางมองความมืดที่อยู่ลึกเข้าไปพร้อมกับพูดขึ้นสามเดือนมานี้พวกเราไม่พบเจอผู้ใดสักคนดูท่าคนอื่นจะเลือกสถานที่ฝึกได้แล้วควินเอ๋อพูดขึ้น เสี่ยวเหยียนเองก็เห็นด้วยตั้งแต่แรกที่เข้าสู่ศาลชั้นที่สามจนถึงวันนี้ก็ผ่านไปสามเดือนแล้วสามเดือนนี้พวกเขาตรงดิ่งไปส่วนลึกของสุสานสวรรค์แต่ระหว่างทางมีร่างพลังงานฝีมือน่ากลัวมากมายกีดขวางเอาไว้ ทำให้การเดินทางพวกเขาค่อนข้างล่าช้าแต่สุดท้ายก็ผ่านมาได้ด้วยการร่วมแรงร่วมใจกัน เฮ้ยสุสานสวรรค์แห่งนี้ไม่เรียบง่ายอย่างที่คิดจริงๆคราวก่อนเกือบเอาชีวิตไปทิ้งเสียแล้วกูหวาพูดขึ้นบนใบหน้าของเขานั้นมีรอยบาดแผล ได้มาตอนที่พวกเขานั้นถูกล่างพลังงานระดับแปดกลุ่มหนึ่งรุมโจมตีมาถึงแม้ในกลุ่มจะมีคนบาดเจ็บอยู่บ้างแต่โชคดีที่ไม่มีใครตาย ในนั้นจะเจอด่านอุปสรรคที่สาหัสมากขึ้นฉะนั้นต้องเตรียมตัวให้พร้อมกูเจิ้นพูด ถ้าอย่างไรเส้นทางถัดจากนี้ให้ข้าไปเองแล้วกันควินเอ๋อหลังจากใช้ความคิดอยู่ครู่หนึ่งก็พูดขึ้นมาตลอดเส้นทางที่ผ่านมาพวกเขาหกคนประสานกำลังยังค่อนข้างหืดจับไม่ต้องคิดก็รู้ว่าหากเข้าไปจะประสบความน่ากลัวขนาดไหนสำหรับพวกกูชิงหยางสี่คนนั้นเสี่ยวเหยียนก็รู้สึกนะว่าพวกเขาเนี่ยเป็นมิตรสหายที่ดีจึงไม่อยากให้พวกเขานั้นต้องไปเสี่ยงอันตรายกับตนเอง คำพูดนี้เจ้าต้องพูดกับควินเอ๋อนู่น อุตส่าห์มาถึงที่นี่แล้วอย่าพูดอะไรที่บั่นทอนกำลังใจเลยขอเพียงพวกเราระมัดระวังน่าจะไม่มีปัญหาอะไรเกิดขึ้นควินเอ๋อมองเสี่ยวเหยียนและพูดออกมาจากใจจริง ขอให้เป็นแบบนั้นก็แล้วกัน เสี่ยวเหยียนได้แต่พยักหน้าจากนั้นก็เงยหน้ามองท้องฟ้าจุดที่ฟ้าดินบรรจบกันตรงนั้นคือจุดหมายปลายทางของพวกเขาทันใดนั้นเขารู้สึกเลือดลมในในกายไหลผ่านขึ้นมาเขาอยากเจอบรรพชนที่มีชื่อเสียงมากมายคนนั้นเหลือเกินเนื่องจากบรรพชนคนนี้เคยอยู่ในจุดสุดยอดถึงแม้ว่าตอนนี้บรรพชนท่านนี้จะเหลือเพียงวิญญาณแล้วก็ตามแต่เขาเองก็อยากเจอโอเคครับเจอกันหน้าคลิปหน้าขอมครับ